สวัสดีค่ะ วันนี้อีฟจะมาสอนทำกระทงกลีบบายศรีแบบนี้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์และก็วิธีทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ สวยนะคะ วิธีการเริ่มแรกนะคะ เราก็เตรียมใบตองนะคะอีฟใช้เป็นใบตองตานี้นะ เอาไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปนะคะ มาฉีกตามขนาดที่เราต้องการนะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ที่อีฟใช้อยู่ขนาดนะ ฉีกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ถ้าไม่ดึงก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ แล้วก็วัดค่ะ ความกว้างประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ฉีกกะเอานะคะ หลังจากที่เราฉีกใบตองเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบตองแบบนี้นำมาวางนะคะ เราเริ่มมาขึ้นรูปของกลีบใบตองนะคะ รอบกระทงกันเลยค่ะกลีบใบตองที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะ แต่เป็นกลีบคล้ายๆกับกลีบบายศรีนะคะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ม้วนมา เล็กๆนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็จับแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กนะคะ แม็กลงไป แต่ว่าแม็กที่มีตอนนี้คือตัวมันเล็กต้องขออภัยด้วย ต่อไปนะคะ ก็ใช้ใบตองอีกใบหนึ่งนะคะ ที่เราฉีกไว้มาซ้อนแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วใช้มือนะคะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วจีบขึ้นมานี่นะคะ มือกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ เอานิ้วชี้กดตรงนี้นะ แล้วก็จีบแบบนี้ โอเค พอได้แล้วนะคะ เราก็แม็ก อีฟอาจจะทำไม่สวยนะ <laughs> แต่ทำประมาณนี้ค่ะ จีบไม่ค่อยเป็นนะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มจีบนะ จีบกระทงอะค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ พับลงมาแบบนี้นะ เอานิ้วกดตรงนี้ แล้วก็เอานิ้วดันตรงนิ้วชี้อะค่ะ ดันขึ้นมาให้มันเป็นจีบอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้แม็กค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ความยาวนะคะ ยาวประมาณรอบกระทงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะอีฟก็จับจีบกระทงนะคะ ได้ความยาวประมาณนี้นะนำกระทงที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้นะขึ้นมาแล้วก็นำใบตองนะคะ ตัดด้านบนแล้วมาแปะ ใช้เข็มกัดกัดไว้ หลังจากนั้นนำบายศรีที่เราทำไว้นะกลีบบายศรีของเราเนี่ย มาม้วนรอบกระทงนะคะ ด้านรอบแล้วก็ใช้เข็มกัดกัดลงไปแบบนี้เลย แน่นๆนะคะ ระวังหลุด ให้ด้านล่างนะคะ ติดกระทงแล้วด้านบนจะมีเนื้อที่สำหรับใส่ดอกไม้อย่างนี้นะคะ ส่วนตรงหัวตรงท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็เอามาพับเลย แบบนี้นะ ด้านท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะกลีบมันจะเสมอเลยนะ หลังจากนั้นเราก็นำกระทงมาตกแต่งดอกไม้ตามใจชอบของเรานะอีฟมีดอกดาวเรืองก็ใส่ดอกดาวเรืองลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย อันนี้อีฟซื้อมานะคะ คู่ละประมาณ10 บาทนะอีฟก็ปักลงไปค่ะ กระทงบายศรีดาวเรืองฝีมืออีฟนะคะ ก็เสร็จพร้อมลอยแล้วค่ะ ก็สวยนะคะทำได้ไม่ยากด้วยค่ะ
เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง